เรื่อง ภิกษุชื่อจุลสาลี ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภสัทธิวิหาริกของพระสารีบุตรเถระ ชื่อจุลสาลี ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า สุชีวัง อหิริเกนะ เป็นต้น พระจุลสาลีได้โภชนะเพราะทำเวชกรรม ดังได้สดับมาวันหนึ่ง พระจุลสาลีนั้นทำเวชกรรมแล้ว ได้โภชนะอันปราณีตแล้ว ถือออกไปอยู่ พบพระเถระในระหว่างทาง จึงเรียนว่า ท่านขอรับ โภชนะนี้กระผมทำเวชกรรมได้แล้ว ใต้เท้าจักไม่ได้โภชนะเห็นปานนี้ในที่อื่น ขอใต้เท้าจงฉันโภชนะนี้ กระผมจักทำเวชกรรม นำอาหารเห็นปานนี้มาเพื่อใต้เท้าตลอดกาลเป็นนิจ พระเถระฟังคำของพระจุลสาลีนั้น แล้วก็นิ่งเฉย หลีกไปแล้ว ภิกษุทั้งหลายมาสู่วิหารแล้ว กราบทูลความนั้นแด่พระศาสดา ผู้ตั้งอยู่ในอเนสนกรรมเป็นอยู่ง่าย พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาบุคคลผู้ไม่มีความละอาย ผู้คะนอง เป็นเช่นกับกา ตั้งอยู่ในอเนสนา ยี่สิบเอ็ด อย่าง ย่อมเป็นอยู่ง่าย ส่วนบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยหิริและโอตตัปปะ ย่อมเป็นอยู่ยาก ดังนี้แล้ว ได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า อันบุคคลผู้ไม่มีความละอาย กล้าเพียงดังกา มีปกติกำจัดคุณผู้อื่น มักเล่นไปเอาหน้า ผู้คะนอง ผู้เศร้าหมอง เป็นอยู่ง่าย ส่วนบุคคลผู้มีความละอาย ผู้แสวงหากรรม อันสะอาดเป็นนิจ ไม่หดหู่ ไม่คะนอง มีอาชีวะหมดจด เห็นอยู่ เป็นอยู่ยาก แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า อหิริเกนะ คือ ผู้ขาดหิริและโอตตัปปะ อธิบายว่า อันบุคคลผู้เห็นปานนั้น อาจเรียกหญิงผู้ไม่ใช่มารดานั่นแล ว่ามารดาของเรา เรียกชายทั้งหลายผู้ไม่ใช่บิดาเป็นต้นนั่นแล โดยนัยเป็นต้นว่าบิดาของเรา ตั้งอยู่ในอเนสนา ยี่สิบเอ็ด อย่าง เป็นอยู่โดยง่าย บทว่ากากะสูเรนะ ได้แก่ เช่นกาตัวกล้า อธิบายว่า เหมือนอย่างว่า กาตัวกล้า ใคร่จะคาบวัตถุทั้งหลายมียาคูเป็นต้น ในเรือนแห่งตระกูลทั้งหลาย จับหน้าที่ทั้งหลายมีฝาเรือนเป็นต้นแล้ว รู้ว่าเขาแลดูตน จึงทำเป็นเหมือนไม่แลดู เหมือนส่งใจไปในที่อื่น และทำเป็นเหมือนหลับอยู่ กำหนดความเผลอเรอของพวกมนุษย์ได้แล้วก็โผลง เมื่อพวกมนุษย์ไล่ล่า เมื่อพวกมนุษย์ไล่ว่าสุสุ อยู่นั่นแล ก็คาบเอาอาหารเต็มปาก แต่ภาชนะแล้วบินหนีไป ฉันใด แม้บุคคลผู้ไม่มีความละอายก็ฉันนั้นเหมือนกัน เข้าไปบ้านกับภิกษุทั้งหลายแล้ว ย่อมกำหนดที่ทั้งหลาย มีที่ตั้งแห่งยาคูและภัตเป็นต้น ภิกษุทั้งหลายเที่ยวไปบิณฑบาตในบ้านนั้น รับเอาอาหารสักว่ายังอัตภาพให้เป็นไป ไปสู่โรงฉันพิจารณาอยู่ ดื่มยาคูแล้ว ทำกรรมฐานไว้ในใจ สาธยายอยู่ ปัดกวาดโรงฉันอยู่ ส่วนบุคคลนี้ไม่ทำอะไรอะไร เป็นผู้บ่ายหน้าตรงไปยังบ้าน เขาแม้ถูกภิกษุทั้งหลายบอกว่า จงดูบุคคลนี้ แล้วจ้องดูอยู่ ทำเป็นเหมือนไม่แลดู เหมือนส่งใจไปในที่อื่น เหมือนหลับอยู่ ดุจกลัดลูกดุม ทำทีเป็นดุจจัดจีวร พูดว่า การงานของเราชื่อนู้นมีอยู่ ลุกจากอาสนะเข้าไปบ้าน เข้าไปสู่เรือนหลังใดหลังหนึ่ง บรรดาเรือนที่กำหนดไว้แล้วแต่เช้า เมื่อหมู่มนุษย์ในเรือน แม้แง้มประตูแล้ว นั่งกรอได้อยู่ริมประตู เอามือข้างหนึ่งผลักประตูแล้วเข้าไปภายใน ลำดับนั้น มนุษย์เหล่านั้นเห็นบุคคลนั้นแล้ว แม้ไม่ปรารถนาก็นิมนต์ให้นั่งบนอาสนะแล้ว ถวายของมียาคูเป็นต้นที่มีอยู่ ขอบริโภคตามความต้องการแล้ว ถือเอาของส่วนที่เหลือด้วยบาตรหลีกไป บุคคลนี้ชื่อว่าผู้กล้าเพียงดังกา อันบุคคลผู้หาหิริไม่ได้เห็นปานนี้เป็นอยู่ง่าย บทว่า ทังสีนาความว่า ชื่อว่าผู้มีปกติกำจัด เพราะเมื่อคนทั้งหลายกล่าวคำเป็นต้นว่า พระเถระชื่อนู้น เป็นผู้มีความปรารถนาน้อย กำจัดคุณของคนเหล่าอื่นเสีย ด้วยคำเป็นต้นว่า ก็แม้พวกเราไม่เป็นผู้มีความปรารถนาน้อยดอกหรือ ก็มนุษย์ทั้งหลายฟังคำของคนเห็นปานนั้นแล้ว เมื่อสำคัญว่า แม้ผู้นี้ก็เป็นผู้ประกอบด้วยคุณ มีความเป็นผู้ปรารถนาน้อยเป็นต้น ย่อมสำคัญของที่ตนควรให้ แต่ว่าจำเดิมแต่นั้นไป เขาเมื่อไม่อาจเพื่อยังจิตของบุรุษผู้รู้ทั้งหลายให้ยินดี ย่อมเสื่อมจากลาภแม้นั้น บุคคลผู้มีปกติกำจัดอย่างนี้ ย่อมยังลาภทั้งของตน ทั้งของผู้อื่น ให้ชิบหายแท้ บทว่า ปักขันทินา ความว่า ผู้มักประพฤติแล่นไป คือ ผู้แสดงกิจของคนเหล่าอื่นให้เป็นดุจกิจของตน เมื่อภิกษุทั้งหลายทำวัตรที่ลานพระเจดีย์เป็นต้นแต่เช้าตรู่ นั่งด้วยกระทำไว้ในใจซึ่งกรรมฐาน หน่อยหนึ่งแล้วลุกขึ้น เข้าไปบ้านเพื่อบิณฑบาต บุคคลนั้นล้างหน้าแล้วตกแต่งอัตภาพ ด้วยอันห่มผ้ากาสาวะมีสีเหลือง หยอดในตาและทาศีรษะเป็นต้น ให้ประหารด้วยไม้กวาดสองสามที เป็นดุจว่ากวาดอยู่ เป็นผู้บ่ายหน้าไปสู่ซุ้มประตู พวกมนุษย์มาแต่เช้าตรู่ด้วยคิดว่าจักไหว้พระเจดีย์ จักกระทำบูชาด้วยระเบียบดอกไม้ เห็นเขาแล้วพูดกันว่า วิหารนี้อาศัยภิกษุหนุ่มนี้จึงได้การประคับประคอง ท่านทั้งหลายอย่าละเลยภิกษุนี้ ดังนี้แล้วย่อมสำคัญของที่ตนพึงให้แก่เขา อันบุคคลผู้มักเล่นไปเช่นนี้เป็นอยู่ง่าย บทว่า ปคับเพนะ ความว่าผู้ประกอบด้วยความคะนองกายเป็นต้น สองบทว่า สังกิลิเถนะชีวิตัง ความว่าก็อันบุคคลผู้เลี้ยงชีวิตเป็นอยู่อย่างนี้ ชื่อว่าเป็นผู้เศร้าหมองแล้วเป็นอยู่ การเป็นอยู่อย่างนั้น ชื่อว่าเป็นอยู่ชั่ว คือเป็นอยู่ลามกแท้ บทว่า หิริมตาจะ ความว่า อันบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยหิริและโอตตัปปะ เป็นอยู่ยาก เพราะเขาไม่กล่าวคำว่า มารดาของเรา เป็นต้น แก่หญิงผู้มิใช่มารดาเป็นต้น เกลียดปัจจัยที่เกิดขึ้นโดยไม่ชอบธรรมดุจคูถ แสวงหาปัจจัยโดยธรรมโดยเสมอ เที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตรอก สำเร็จชีวิตเป็นอยู่เศร้าหมอง บทว่า สุจิคะเวสินา ความว่า แสวงหากรรมทั้งหลายมีกายกรรมเป็นต้น อันสะอาด บทว่า อลีเนนะ ความว่า ไม่หดหู่ด้วยความเป็นไปแห่งชีวิต สองบทว่า สุทธาชีเวนะ ปัสสตา ความว่า ก็บุคคลเห็นปานนี้ ย่อมเป็นผู้ชื่อว่ามีอาชีวะหมดจด อันบุคคลผู้มีอาชีวะหมดจดแล้วอย่างนี้นั้น เห็นอาชีวะหมดจดนั้นแล โดยความเป็นสาระ ย่อมเป็นอยู่ได้ยาก ด้วยอำนาจแห่งความเป็นอยู่เศร้าหมอง ในเวลาจบเทศนา ชนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่อง ภิกษุชื่อจุลสารี จบ